เอาอีก
ให้มันจบบนเวทีนี้ไปเลย
สองสองอีกแล้วเหรอโอ้โห
นะ สองสองเยอะเคลียร์ใจเลยนะครับ
จัดความมันกันแบบเต็มเต็ม โอ้โหดูลายดูลายซะก่อน
อยู่กับรายการมวยกันไหมนะครับผมอยู่ที่ตลาดสดขอบฟ้ามาร์เก็ตนะครับผมด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับเอ้ยด้านขวามือชื่ออะไรครับ
นี่แสดงว่ายังยังลงสีไม่เสร็จ สกายครับ
เขาเดือดเลย
อ่ะ ฉายามาจากหมู่บ้านไหน นะฮะอ่ะด้านซ้าย หิวอยู่
บ้านแก่งครับ
บ้านแกงครับ ฟิล์มครับ
พงครับพงนะฮะนี้เราทะเลาะอะไรกันมาก่อนขอถามก่อนนะฮะ อ่ามีปัญหากันนะผมไม่รู้มีปัญหาอะไรกันมาก่อนแล้วกันแต่วันนี้จะมาเคลียร์ใจที่นี่หลังจากเคลียร์ใจแล้วผมขอให้จบที่นี่ได้ไหม
ครูเคลียร์ใจนะครับผมวันนี้
เป็นเพื่อนกันได้ไหมครับเป็นมิตรภาพก็ได้ไหมผมเชื่อว่า ใช่วิมานแม่ <laughs> นั่นแหละเราเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันดีกว่าเชื่อผมเลยครับเวลาเราลำบากเราอาจจะได้เพื่อนต่างถิ่นดูแลกันนะครับผมนะ อ่ะนะครับกติกามวยสองสองผมให้ชกเต็มที่มวยสากลไม่สอกไม่เข่าไม่เตะนะครับมีน้ำใจนักกีฬาทำนะครับฟังกรรมการไม่ต่อยท้ายทอยไม่หันหลังนะครับพยายาม save ท้ายทอยเพื่อนด้วยนะ
แนวตั้งแนวตั้งแนวตั้ง
พี่เอ้ยมึงใส่เกงในป่ะ ไม่ใส่อ่ะโอเคมึงได้เห็นของดีวันนี้ไม่ใช่กระดอตูด นี่นะมาเตรียมพร้อมครับผมฟังกรรมการนะ อ่ะอยากเคลียร์ใจเฮียเฮีย
คู่นี้เดือดเดือดแน่นอนแล้วมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาออกให้หมดนะครับเตือนแล้วนะ
รีบเอาออกเลยนะครับเขากำลังเรียกรถตำรวจมายกอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะเพราะเขาออกไม่ได้นะครับรีบขยับด่วนเลย
ตั้งแล้วตั้งเลย
นะครับมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงนี้นะครับรีบขยับด่วนนะครับขอบคุณครับ
เอาทุนส่งได้ไหม
อ่ะ เขามายกจริง เวลาเวลา โอเคโอเค
โอเค
ได้อีกได้อีกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
เต็มที่อ่ะให้เวลาสามนาที
ขอเสียงเชียร์หน่อยเร็ว เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา ต่อยเลยต่อยเลยช่วยช่วยเพื่อนได้เร็ว
เอาดิ เอาดิเพื่อนมึงโดนแล้ว เอาดิกูไม่กลัวมึงหรอกเออมาดิ มึงเจ๋งแค่ไหนมึงเจ๋งแค่ไหน เอาดิเอาดิ เฮ้ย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 เอาดิเดือดเว้ยเดือดเอาเลยมึงต่อยกันเลยลุยลุยเพื่อนมึงโดนลุมลุม
เอ้ย เอ้ย
เออเอาดิเอาดิมึงสวยงามมึงสวยกูมีของ
เอ้ย เอ้ ยเฮียโดนต่อย
กูมีของ กูมีของกูมีของ
ได้ได้ถอยถอยได้ถอย
เอาเลย เฮ้ย มึงอย่าต่อยกันเองนะมึงดูเพื่อน มึงดูเพื่อนมึงด้วย
เออ
มึงล่อกันเองซะแล้ว
จำหน้าเพื่อนด้วยหน้าเพื่อนด้วย
มึงทำหน้าเพื่อนให้ดี เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
เออ เออ
ดูหน้าดีๆเอาดิเอาดิ
เออ
ต่อยแม่งเลยเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยลุมแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย เด้ เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด
เย้
เอาดิเอ้ เอาดิ
ดันมาดันมา
อย่าดันอย่าดัน
เอาดิ
กูไม่กลัวมึงหรอก
เอ้ยเอ้ยแม่งไม่สนใจคู่ชกมาต่อยเขา เดินต่อยเขาดื้อๆเลยอ่ะ
เอาดิ
เอา
เอาดิเอาดิเฮ้ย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 
เอ้ย
ไปแล้ว เอาดิเอาดิเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแอบต่อย
เพื่อนกันเพื่อนกันเอาดิ
เอ้ย
เอายังไงยังไง
ไอ้เร็ว
เพื่อนมึงโดนลุม
ลุกแล้วรีบลุกช่วยเพื่อนรีบลุกช่วยเพื่อน
เพื่อนมึงโดนลุมเพื่อนมึงโดนลุม
เอ้
เด้
ย
เออ
เอ้ย
ขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว เพื่อนมึงโดนลุมเพื่อนมึงโดนลุม
อะไร
มึงเอายังไงเพื่อนโดนลุมมา
เอ้ย
เฮ้ย ไม่ไหวไหวไม่ไหว เฮ้ย ยังไงยังไง
พี่น้อง
ครับผม
โอเคฮะ
ยกครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่นี้หน่อยนะครับ
โอเคฮะเอาเนี่ย
ไปคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเร็ว
แสดงว่าคนนครสวรรค์เนี่ย ชอบอะไรแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยชอบจัดเลย
ชอบแบบเลยไอ้แบบเนี้ยชอบจังเลยแต่เซฟแมนไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ นะ ใครอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกขอเสียงหน่อยแล้ว
เข้าที่จับคู่ครับ ประกบคู่ไม่ได้นะครับ
จบนะ ลูกผู้ชายต้องแบบนี้ลูกผู้ชายต้องแบบนี้ขอเสียงหน่อยเร็ว เออ
โอเคนะครับผมใครที่ไม่เกี่ยวอยู่